เขาจะเป็นอย่างที่เขาตำหนิ ก็จึงบอกว่าพี่น้อง บาปแรก ที่เราเป็นเนี่ย เบสิกเลยนะครับ คือเราไม่ให้เกียรติบิดามารดา หลักการข้อนี้นะครับ เป็นหลักการที่ สำคัญมาก เพราะเจ้าจะไปดีมาดี พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่า ต้องให้พ่อแม่ดีก่อนเราถึงจะให้เกียรตินะ แต่พระคัมภีร์สอนว่าเราให้เกียรติพ่อแม่ ถึงแม้พ่อแม่จะไม่ดี แต่ต้องเข้าใจนะครับ บางคนบอกว่าแต่พ่อแม่ทำไมทำแบบนั้น พ่อแม่ทำแบบนี้ พี่น้องก็ต้องเข้าใจนะครับว่าพ่อแม่ของพ่อแม่บางครั้งเนี่ยเขาก็เป็นแบบนั้น เขาจึงรับผลมา ดังนั้นทำไมต้องเป็น ผลที่มาถึงเราล่ะ ทำไมเราไม่เขาเรียกว่าอันล็อกเลย นะครับ อย่าให้มาถึงรุ่นของเรา อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ หลักการเนี่ยเป็นหลักการที่สำคัญเพราะว่าการที่เราเชื่อฟังเคารพ ให้เกียรติพ่อแม่ จะเป็นกฎหนึ่ง ที่พระเจ้าจะอวยพรชีวิตของเรา พี่น้องดูนะครับ บางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องการงาน บางคนปัญหาการเงินตลอด บางคนนะครับ ก็ รู้สึกว่ามีอุปนิสัยหรือมีบาป เขาเรียกบาปบรรพบุรุษ บาปเหมือนพ่อแม่ แท้จริงแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือว่า เราต้อง ประกาศตัดความสัมพันธ์ ยังไม่พอนะครับ ให้อภัยพ่อแม่ ยังไม่พอนะครับ อย่าไปตำหนิ ผม อยากจะถามพี่น้องว่าท่านเคยไหมครับว่า ด่าตำหนิพ่อแม่ ดังนั้นบาป ที่ท่านทำเนี่ย พฤติกรรมที่ท่านไม่ชอบ มันก็จะมาถึงท่าน นี่คือสิ่งหนึ่งที่ บางครั้งเราทำภารกิจนะครับ เราก็จะสังเกตว่าบางครั้งหารากไม่เจอ เอ๊ะ ไม่เคยทำบาปเลยเลยนะครับ ก็เลยสังเกตว่า เอ๊ะ คุณไม่ได้ทำบาปอะไรเนี่ย แต่คุณมีไหม ไม่ทำตามพระคัมภีร์ คือไม่ให้เกียรติบิดามารดาสาปแช่ง บิดามารดา ดังนั้น ผมก็คิดว่า ณ เวลานี้นะครับ เราจะอธิษฐานอันล็อกด้วยกัน แต่สำหรับท่านไม่มีผลนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ เพราะเราไม่เคยด่าพ่อแม่ ไม่เคยสาปแช่งพ่อแม่ นะ ก็ ไม่มีปัญหา เราก็ไม่ต้องไปสารภาพบาปนะครับ แต่ถ้าท่านมีอยู่เนี่ย คือผมอยากที่จะให้เราเนี่ย อันล็อกตัวเองก่อน ให้เคลียร์ก่อน ก่อนจะไปจัดการกับ เรื่องใหญ่ๆ เพราะผมไม่อยากบอกว่าฐานเราไม่ดีนะครับ เราถูกล็อกเรื่องนั้นเรื่องนี้คำสาปแช่ง หรือว่า เราไม่เดินตามพระวจนะ แล้วเราจะไปทำการใหญ่คือจะไปปลดปล่อยนะครับ ไปเยียวยาเรื่องที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย ไม่ดี เอาฐานให้เรียบร้อยก่อน ดังนั้นบาปแรกนะครับ ก็คือ การไม่ให้เกียรติบิดามารดาและการตำหนิต่อว่า อ่ะ เอาอีกเรื่องหนึ่ง